เดี๋ยวสิบห้า ต้าวหยอง มาหอดทินอุบลสิบห้า ฟอน
มาหอดเมืองล่ำซิง
เคยเคยแล้วเทือนึง
เออล่ำซิง
ฟอนฟอนเกี่ยวละเทือนึง
มันนี่เกี่ยวอีกบ่
เกี่ยวอีกคือเก่าละไอ
เอาเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเออ
เออเออเกี่ยวเกี่ยวเขาจะเป็นผู้พากให้เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
ให้
เออ
เกี่ยวเลยเสื้อใคร
เอาเจ้าคือเป็นใจแถบัดนี่
เออคอยมากคอยมากเสื้อคอยเสื้อ
บ่ ที่นี้บ่จานกอบจานกอบขอแบบจดจวด
เขามิตรภาคแข่งเรือภาคเอียงไปจะภาคมวยแม่งตัว
เดี๋ยวยาย
พี่น้องเอ้ย
เอาไม้ไปก่อน
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมอลำผู้ใต้เปรียบเสมือนไก่ตัวผู้
เออ
หมอลำผู้หญิงเปรียบเสมือนไก่ตัวแม่
อ่ะฮะ
ที่มีการฟ้อนกันเลยพี่น้องคะมีการฟ้อนกันแล้ว
สามนะ
เอ
เอ
อ
ตอนนี้ไก่ผู้
อ
ไก่ผู้กับไก่แม่กำลังเฟี้ยกันอยู่พี่น้องคะ กำลังอะค่ะไก่แม่กำลังจะ ท้าทายไก่ผู้ค่ะพี่น้องคะไก่ผู้เริ่มจะบ่ยอมแล้วพี่น้องคะไก่ผู้อยากกินตัวแม่แล้วพี่น้องคะตัวแม่อยากกินตัวผู้แล้วพี่น้องคะ
อยากกินบ่ เฮ็ดจังไหน
อ่ะ มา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 เลยค่ะพี่น้อง ไก่แม่เริ่มอ้อยแล้วพี่น้องคะไก่ผู้ว่าไงไก่ผู้ว่าไงจิกมันจิกมันจิกมันเลยตอดมันตอดมันเลยเออเตะมันเลยเออ
โอ้ย
โอ้ย
คนบ่แม่นไก่หมอลำหมอลำ
บ่แม่นไก่ตีได้เดียวนี่
ภาคดีๆ
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้มาแล้วผู้หญิงมีการฟ้อนซะแล้ว
นั่งหยองเฮานั่งนั่งนั่ง
นั่งลงไอ้นั่งลง
หันหน้าใส่กัน
นั่งได้อยู่บ่
กางเกงเรามันเปียด
กางเกงมันมันมันปีนบ่
เออก่อนสินั่งกะไร่มนต์ซะก่อนหยองเฮา
เออ
ไร่มนต์ โอ้มลุกกุกกุยมลุกกุกกุยมลุกกุกกุย
โอ้
โอ้มลุกกุกกุยมลุกกุกกุยแล้วมลุกกุกกุย
มาเด้อขวัญเอ้ยอีพออีแม่คอย
เป็นอย่างนน
ยายยาย
นี่หยัง
ขอแป้งแน่
เอามายัง
สัวเลข
ไว้
คอยหูว่าอยู่ว่าเลขหยัง
มัน
เลขหยัง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
บอคอยว่าคอยเอ็นศูนย์หนึ่งศูนย์ได้ยาย
เอาละสูเอาละ เอ สิบแปดบวกนะเราน่ะ
แต่ว่า
นางลงนางลง
ฟอนไหมไหม
อาต้าวหยองนั่งลงลูกเออ
นางลงฟอน เออ
ตอนนี้หมอลำผู้หญิงกับหมอลำผู้ชายจะทำการเกี่ยวกันนะคะพี่น้องคะ
เป่ายิงฉุบไหม เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
ใครแพ้ได้อยู่ข้างล่าง
เออ
ใครชนะได้อยู่ข้างบน
จริงตึ๊ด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 
ต้าวหยองแพ้
ต้าวหยองชนะบ่
แพ้แล้วเนาะ
ที่หงายลงเข้าหงายลง โอ้ได้ที่แล้ว
ตอนนี้ไก่แม่จะทำการติ๊กไก่ผูแล้วค่ะพี่น้องคะ
เออ ไอ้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 
ไก่แม่กำลังจะขึ้นนะคะพี่น้องคะ
ไอ้ เป็นหยัง
โอ๊ย คุ้มละละไอ้ เว่าอีหลีซาเดี๋ยวอาจารย์กอบยะเผา
คุ้ม
ที่ดาพรว่านะ
มา